พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรป พระธรรมทูต ในวันนี้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึง ประโยชน์และคุณค่าในคำสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องสำคัญ สรุปลงในใจความว่า ทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริง และการดับทุกข์เท่านั้น ตามพุทธดำรัสตรัสว่า ปุพฺเพ จาหัง ภิกฺขเว เอตรหิ จะ ทุกฺขญฺเจว ปญฺญาเปมิ ทุกฺขสฺส จะ นิโรธัง ภิกษุทั้งหลาย ทั้งในกาลก่อนและบัดนี้ เราบัญญัติแต่ทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น และพระปฐมบรมราชโองการแห่งพระองค์ ความว่าเราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทรงเสาะแสวงหา และทรงค้นพบ หลักธรรมแห่งความดับทุกข์ สิ้นทุกข์ ที่ถูกถ่ายทอด ผ่านหลักปฏิบัติ ธรรมนาวา จึงได้พระราชทาน โครงการธรรมนาวาวัง ในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา เพื่อเป็นหลักปฏิบัติ ดำเนินตามรอยบาท แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สู่ความดับทุกข์ ให้เป็นหลักปฏิบัติตามธรรม ในชีวิตประจำวัน บนมัชฌิมาปฏิปทา สัมมาอริยมรรค เพื่อความรู้ในอริยสัจสี่ แก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า จึงได้ทรงตระหนักถึงความสำคัญแห่งการศึกษา ปฏิบัติ และเผยแผ่หลักคำสอนนี้ให้ถูกต้อง เพื่อแก้ไขความงมงาย โดยมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดพึ่งในเบื้องแรก แห่งเส้นทางการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สุข แก่อาณาราษฎรอย่างแท้จริง ข้าพเจ้าขอกราบน้อมอนุโมทนา ต่อพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้ร่วมใจอุทิศตน เพื่อศึกษาเรียนรู้ และตระหนักถึงคุณค่า แห่งธรรมะพระราชทานนี้ และยังได้เป็นหลักในการน้อมเอาหลักธรรม เผยแผ่แก่ประชาชน ในภาคพื้นยุโรป ในฐานะพระธรรมทูต ผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการถ่ายทอดพระธรรมคำสอน อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด ที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้แล้ว แสดงไว้แล้ว หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทาน ที่ถ่ายทอดหลักธรรมอันงามนั้น ที่จะได้แสดงในวันนี้ จะเป็นหลักที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ อันเที่ยงตรงถูกต้อง ทั้งในทางปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวธ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถวาย เพื่อช่วยส่งเสริมการประกอบกรณียกิจ ของพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายให้สัมฤทธิ์ผลต่อทั้งตนและพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีต่อไป ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันทรงคุณค่าหาประมาณมิได้ เป็นสรณะอันเกษม ประเสริฐสุดจงปกป้อง คุ้มครอง ให้โครงการและการดำเนินการหลักสูตรในวันนี้สำเร็จลุล่วง สัมฤทธิ์ผลไปด้วยดี และขอเปิดโครงการหลักสูตร เรือหลวงแห่งธรรม สู่การตื่นรู้ ยุโรป พระธรรมทูต ณ บัดนี้